<coughs> อ่าเมื่อไหร่เราตัวยามมันในห่างใครเป็นยามยามเป่าเนี่ยไปซื้อให้ใครเป็นยามไข่เคลื่อนเป็นวางกามเล่เมื่ออันเป็นวางนั้นก็ได้กว่าหายื้อหมูยื้อผ้าเนี่ยมันไหนนั่นคือเขาปกติเลยหมูเลยผ้านั่นก็ได้ปอดกว้างเขาในลีนี่งามกว่าอ่าเจ้ายามโตมันมาสัตว์โกงมันไม่หลงใน
แน่
อย่างนั้นไงเขามีกองเขาสุเขาเขาเดี๋ยวขิงโขลงจุนกองเขาเดี๋ยวไหน
ถึงให้ยังไงมันแน่ อ๋อสุดกว่าเลยนะถึงเลยกว่า
เออห้ากว่ายี่พาในสุโก
อาแล้วมันแน่แต่ถึงหนูกว่ายะมันแน่หังหัวเขาใครไว้อะสุดท้ายก็เอาคนหัวขวาหลุดดีคิงยัดเส้นนั่นน่ะสินเจ้ายัดเส้นนั่นน่ะ
ไอ้สุโกละนิ้วก็ที่เจ้าเสียนว่าก็ต้องยามไกวปอกนั่นนาย
ย่างกว่าก็กว่าเออคิงในก็
มูที่ก็ว่าคือว่าหายแล้วมูมอ
ก็สุกว่าในก็คำชิ้นห้าให้เออ
โอ้ตัวหลอคำชิ้นห้าว่าก็ไม่ยามขามไม่ปกติว่าคือหลานนายนาย
เออปูเจ้ายัดเส้แค่ปในว่าซ้ำที่ที่เออสุก็
อ่าคือว่าคือเมื่อในกุ้งยินเขาว่าเออผ่านมาเต่าให้เขาหัวนายสุดหูนายควายดินบ่มือลงก่อนวันนาย
เออสุกว่าที่จ้องอะไรก่อนน่ะ
เออไปในก็ก็ดีลายดีกว่ากี่ได้เห็นกว่าไปในก็เนาะมีหน้าคุณสู
เออนั่นหนาวกว่าเลยเขาแย่งอะไรอ่ะ
เออมามามาก็ดีกว่าไปไหนนะ
เออกว่าละ
กว่านะสุนะ ปานีปานีเดนะดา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 ลาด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 ากุลีละกอีดาซาเปรเดดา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 ลามยาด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 ากุลีละกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ็ดสาเฮ็ดสาตะกาลง
เขามาปั่นคนหูไม่ได้
อ๋อถึงสังว่านั้นตะกาลงเบิ่นว่าเช่นนั้น
เฮ้ยสังว่าจังนั้นล่ะตะกาลงเหมือนว่าจังนั้น
นายถึงสังยิงจำก็ที่ที่ตะกาในเฮียงหมูชินูทำหูพระทลาหมูทางนาย
เฮียยิงจ้อมเก่าที่ที่หละตะกานายมูสินหูธรรมตะกานายจึงยิงจ้อมเก่าที่ที่หละตะกานาย
อ่าคือว่าคือก็เอ๊ตะกาเนี่ยเนาะ
ฮ่า คือว่าคือเอาเฮตะกานายเนาะ
อืมอืม
อืมฮึ
อย่าไปยังจำก็ที่ที่ละ
อย่าไปยิงจ้อมเก่าที่ที่ละ
ยอปากแข็งที่กำมาเทเด็กกวางอันไหน
ยอ กำยเสด็กก่อนนะ
ผมนับยังเทก็เด็กทุกข์
เออมันนับเสียก็ดีตัวว่าได้เลยชินหาชินเบ้าอย่าไปไหนอ่ะเจ้า
ก็ขอลัดไม่อยากยังก็หล่อซ้ำ
ก็ก็ลัดไม่เยอะก็หล่อซ้ำ
อ่าก็มาก็ติดตลามก็มา
กำมาก็ดีใจแล้วเอากำมา
มาถึงย่ายเอานะก็
ไม่ได้ใหญ่เอากำนะ
ฮะฮะอ่าเรากำก็ต้องหมักนับก็หงเนี่ยพวกก็ต้องเช่า
อ่ากำมามันก็ดีหัวบรถสักออกมาไหน
ก็มีนะ อ่าคือก็คือเนาะ
อ่าคือกว่าคือกันเนาะ
เนาะ
คือก็คือกันเนาะ
อย่าไปเอียงซ้ำก็หลอตะกา
อย่าไปยิงซ้ำกับเราตะกะ
ตะกานั่งให้กันว่า
ตะกะนั่งไงรู้ว่า
อ่าตั้งใจก่อนนั่งก็ว่าที่หือมันก็ว่าที่นั้นต้องมาติ๊กติ๊กโลก็จังลัด
มาอาบนยาวนะแต่ก็ก็หิตังอยู่จำที่ถึงก็มอ
เออพวกตะกามอย่าเยืองซ้ำกับพวกเขาใจเยืองเอาพวกใจลัดตะกาต้องลัดต้องก่อนน่ะ
ว่าว่าชินก็ห้าเบ้าอย่าเป็นนั่นเลย
เออก็ได้ฆ่ามันตะกาแล้วอ่าพวกก็ว่าว่าอะไรเนี่ยตะกาตรงที่เลยว่าน่ะพวกก็ว่าอย่าไปพูดว่าเนี่ยตะกามันว่า
เออเป็นหัง
เออว่าไหนเนี่ย
วันไหนเด้
อาอย่าจำโลก็มั่วอย่าพูดว่าโลพวกก็ว่าว่าอะไรในตรงว่ากว่า
เอาไปเล่ย เอาไปรู้ว่า ก็ ก็มุดนะมั้ง เออเนี่ย
อ่าก็พวกขยงก็มั่วตะกาในกล้องมั่วอย่าพูดว่าน่ะผมว่าอะไรว่ามันไรมั่วตะกาได้ว่า
เออบ่ บ่ลาด้วยตาได้ก็ได้ว่าจำดีดีก็
เออ ตะกาได้ยังต้องก็ไม่ใช่
ดีได้ว่าเลย
ก็แม่
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวสุดเตก็ไม่ เลยลาดแม่ตะกาเนี่ย ตะกา
อ่าดีเลยว่าจำมาเลย
แล้วก็แม่ก็เลยลาดนี้กว่า
ดีเลยว่าเฮือ
ตะกา พวกปืนอ่ำจึกเขาอ่ำจึกตะกาได้เลยว่าไหนก็น่ะ
ดีเลยว่าเลย
ว่าอะไรก็ว่า
ว่าก่อน
พวกปืนอ่ำจึกเขาอ่ำจึก
ว่าเนาะ
เออ
ปอเปิ้นอ่ำเจือกเกาอ่ำเจือก
เออนั่นละ
ปันได้ก็ฮะ
อ่า
อ่าปันนี้นี่เนี่ยก็เนาะ
เออถึงแล้ว
ปันนี้ก็ได้เมื่อปันนี้น่ะ
เออเมื่อแล้วละ
เขารู้ได้แล้วก็ชีลายมันก็ได้ขึ้นเมื่อ
เออเมื่อละตะกาขึ้นเอาเมื่อก็
ในชมพันเขามามีก็ปันมาแล้วก็ชีลายชีลายก็เลยมุ่นเหล่ามุ่นอยู่มุ่นนั่น วันนี้ก็ได้เมื่อนะวันนี้น่ะ
เออเมื่ออย่าไปลืมมันเขาว่านะ
พอเป็นอ่ำเจือกเกาอ่ำเจือก เอ้ยไม่ชู
ทางไอ้จริงนาย
โลก็ห้องนี้มันก็ชูกับเฮียฮะชูกับห้างคือเนาะ
หาเครื่องหลักก็ผมเฮ็ดพักเออ
<coughs> เอาเลยก็เดียเช่มาในชูเขาหน่อย
ว่าหือหลานอะไรมาหือ
อันนั้นเสียไปเจ้าก็แทงสินหาบ่บ่เลยที่สินหาได้หลุดตายไว้ชูก็เลยมาสินเดียวไว้ ก็เลยมาสินหนึ่งไว้ชูเขา
เพียงหนา
อ่าสั่งหยาบสั่งเฮว่าปอเปิ้นอ่ำจึกเกาอ่ำจึกปอเปิ้นอ่ำจึกเกาอ่ำจึกให้ว่าในที่ที่ก็ชูเขาในไหนก็
อ๋อนั่นแกเนาะ
ในไหนก็ชูกว่ากวางออกมาชูก็รีเถิดได้มั้ง
เออกองสุมีดีแล้วนั่น
เมื่อเขาเขียนไปทางหัวนอนเขาน่ะ
เออวันไหนดีกว่ามาน่ะ
เออกว่ามา
เออเขากว่ามาให้ก่อนวันไหนก็
ฮัลโหลไอ้ตาก็รีเถิดนะมอนะมอเฮ็ดอะไรนั่นเนี่ย
แม่เขาได้ยืดตายน่ะ
ฮัลโหลชื่อพี่นั่นนี่ก็ตาเจ๊นะเจ๊ปากว่าวันนู้นแล้วชื่อพี่เฮ็ดพี่เฮ็ดเฮ็ดตัวโลไอ้เจ้า
เขาได้ยืดอ่ะเขาได้ยืดอ่ะ
เฮ้เฮ้ไปไปเฮ็ดนั่นชูเปิ้นหยอกกันแท้ก็บ่หมักดันรุดมาบ่ได้ก็ปุ๊บเขาปูมาก่อนในเมียนจวนคนชูก็เฮ้อย่าไปเฮ็ดนั่นชูก็เฮ้
เอออันทุเรศกว่าตัวเต๋าบนตายวางตัวบนถึงได้เยอะคือละฮะ
เออมันนี่ก็เจ๊กละชูก็
เออตัวเขายืดคือตัวซ้ำเยอะเหรอ
อาจะได้มา ก็ก็ยี่เปิ้นตายก็เปิ้นเจือกเปิ้นมายี่ก็ตายก็กำเจือก ปอเปิ้นอ่ำเจือกก็อ่ำเจือกเฮ้แต่เต้นายเนี่ยบ่เป็นนั้นแต่ กองเฮาชั่ววุดตกในถังขี้เฮาไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมันได้กว่าได้ ห้ามก็ลีถึงลีเครื่องห้ามก็เอาตูใจเป็นตายนี่เนอะนะสุน่ะ
เออ
เอาตรงในทางขี้เขาอีละกองก็เออต้องเอาเขาได้ต้องอะไรป้อเป็นอ่ำเจ็บเกาอ่ำเจ็บป้อเป็นอ่ำเจ็บเกาอ่ำเจ็บ
ต้องไว้น่ะ
อ่าให้นอนแล้วมันเนี่ยเสียนอน
<coughs> สเทสเทผู้ลอยใส่คำเอาอ่ะ นั่นลอยนั่นลอยมัว ก็บ่หาไหนที่กอบสัง หาก็บ่ทีอยู่ไหนบ่ว่าทีในแดบ่ฮู้ละ ลูกน้ำล้างน้ำกลมเจิงเอาแล้วนั่นแต่ถ้ามีลุงมีล้างสิแล้วเจ้าก็ บ่ห้ามเบี้ยงกินเบี้ยงจ่ายแน่ป้าเท่ามาหาดีกิน ดีใจของอ่ะนั่นลอยมาว่า
แต่เออสูว่า
เมื่อเราเมื่อเลียว เออเขามีเงินคำไหนก็ห้อมลูกอาลาดในเปิ้นห้อมโลซ้ำโลจ้วเออเปียงกินเปียงใจล้อมกินล้อมใจ เขียกมาในก็อืมตอนนี้ตั้มของตั้มน่ะเออน้ำเนียงฮือเขามูนโลตั้มเขาจะไหนสุกซักเขาก็แล้วก็ มาหุ่นหาหุ่นหาเนื้อเฮือนเนื้อเยี่ยวเห ตานตานยายางโป๊ะเขาได้เอาล้มเขาในอุบผู้อุบผู้ต่อเขาพวกเขาอุบผู้ต่อเขา
เนี่ยนั่นแต่
เออป้ากินเขาแต่สีช่องก็สีชาหานอน นอนเจ้านอนเจียว ปีกพัดดูเต็มเจ้าเต็มเจ้ากูเฉียกมาเละ เฉียก เละ ขึ้นเละวันไหนเขาก้มเจียก หากินเขาก็กินเขายาวนอนฮะ
คือใครนอนไหนฮะ
สถีลงสอง
เออ
เขาก็ใครนอนเลยสุก็
ก้อนเลย แต่เมื่อไกลข้ามเจ้านอนอีกูที่เอาลักเขาคู่เขาได้ไปลักหยาบอี
ยังไงอะมัว
ตุกอีกก่อนดีกูโม
ลองลีลองจ้าบ่กลุ่มอุปูเออวันคำคำก็หลุนนอนกันละมัวบนนอนก่อนก็
ก็ไปช่องขำตัวก่อนกว่า
ปีกพัดดูลีงามงามน่ะ
นี่นี่งุ่นเขาไปเอาหุ่นนอนเขา
เขาก็ปีกอ่ะวัตถุก็
เออ
กูที่ช่องช่วยดีๆก่อน
โชห้างก็ มาไว้นะทองมาหือ
เออเอาไว้หิมกินนอนห้าในซัวก็
เออไว้ลีลี เออไว้ที่นอนก็ลีไว้ที่เราลี
กูมึง
ไอ้ยี่อย่างนั้น
มีสถิลงกูนอนให้ว่านอนให้ว่าอย่ารู้
ลีงามงามเออก็ ไว้พลายนอนก็ก็
มันไปไว้พลายก่อนเนาะ
เขานอนฐานตั้งหัวหน้าก็ไหน
เออนอนนอนเออ <coughs> คนเฒ่า คนเฒ่าเฒ่ามากุมุกุวัน หมดที่นอนแต่เออเฮ็ดถึงขำเสียงปานทำเห็นกว่า <coughs> อ่าเตียงก็มไตเอาไตไตก็ อ่ามองมน้ำก็ไล่ ไตเอาเตียงก็
มั้งที่ไว้พลากูกูมาเลยช่างป้องโอโอปนาเสียงพลาง
อาสิเนีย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 ข้าก็บ่ไหลน้ำข้าที่นอนก่อนข้าข้าที่นอนก่อนข้า สาธุสาธุสาธุ
นอนก็นอนหยาบรู้ไอ้เจ้าเจ้า
อ่าน่าถอนนอนหลับองแน่นอนยิ้มมันเองกว่า
ขันว่าเราไม่ได้ขันว่าเราดีกว่าลักเวนก็มีเมียวกะลาป้ามีเมียวกะลาก็ไม่ได้ รู้มั้ยชิงเศรษฐีรู้สึกว่าขาปาดให้นะเศรษฐีเหี่ยวรู้มั้ยวันนี้ลักเวนก็ ว้าดูน้ำเกี่ยวดิกูเลี้ยงกูเลี้ยงกูเลี้ยง มีนักละคำแต่กากาคำตั้งตีนะกูนี่ช่องไปแล้วกูนี่ขวาเห็นกัน